สวัสดีค่ะ วันนี้สไตล์คุณดวงเราจะมาทำน้ำตกหมูกินกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดใส่หมูที่เราหมักแล้วลงไป เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะคะ รอหมูสุกนะคะ ตอนนี้หมูสุกแล้วนะคะ เราจะใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วพริกป่น ตามด้วยผักค่ะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ชีฝรั่งนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ใครชอบรสไหนก็เพิ่มเข้าไป ได้รสตามที่เราต้องการ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตักทานได้เลยค่ะ ทานกับผักนะคะ วันนี้ผักเราก็จะมีสะเดา อันนี้ก็เป็นผักสด แล้วก็ถ้าใครชอบเผ็ดก็มีพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ